เออ ก็ชื่อบิ๊กนะครับ เป็นสมาชิก Friend Art รุ่นที่ 9 วันนี้ก็เป็นวัน จบค่ายของรุ่นที่ 9 ของพวกเรานะ ก็อยู่กันมา ประมาณ 3 เดือนก็เพื่อนๆก็โอเคนะครับ เรื่อง ความสนิทสนมพวก ความมีน้ำใจอะไรของเพื่อน ก็ดีที่นี่ก็อบอุ่น ก็อยากจะฝากว่า ก็ มันก็หมดแล้วนะ ช่วงเวลาก็ไม่นานมากเท่าไหร่ ต่อจากนี้ก็คงจะติดมหาลัยกันทุกคน หรือไม่ทุกคนก็แล้วแต่ดวงนะ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดติดกันครบอะไรก็ ให้มาที่นี่บ้างมาเที่ยวหาอาจารย์อะไร ก็ไม่ใช่เอาไปแล้วก็ลืม ไม่มีอะไรมากก็ แค่นี้ครับ
นี่ก็ค่าย Friend Art รุ่น 9 รอบที่ 2 แล้ว ก็เพื่อนเก่าๆ จากรุ่นรอบแรกก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็รอบนี้ก็ได้มีเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีก ได้มี 5 หนุ่มบอยแบนด์เข้ามาเพิ่มสีสันให้กับค่ายรอบนี้ เพิ่มความเฮฮาทำให้ค่าย สนุกขึ้น แล้วก็ ค่ายรอบนี้เสียดายที่มาครบบ้างไม่ครบบ้างทุกอาทิตย์เลย ไม่เหมือนรอบที่แล้วที่จะมาครบกันตลอด แต่ก็ อยู่กัน อบอุ่นเหมือนเดิม อยู่กันเหมือนครอบครัวเหมือนเดิม เหมือนรุ่นรอบแรก ก็ ถึงเขาจะไม่ได้สอบ แต่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่สอบโชคดี ขอให้สอบติดกันทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวปีหน้าไม่แน่ เดี๋ยวจะไปเป็นรุ่นน้องปีหนึ่ง ก็อย่ารับน้องกันหนักนักล่ะ ถ้าสอบติด ขอให้ทุกคนโชคดี สอบติดคณะที่ตัวเองอยากได้ ให้ประสบความสำเร็จ ให้ได้ทำงาน ที่ตัวเองต้องการ ต้องขอบคุณอาจารย์ ที่ก็ช่วยเหลือตลอด เคี่ยวเข็นตลอด จนถึงทุกวันนี้ คงต้องฝากตัวอาจารย์อีก คงต้องอยู่กับอาจารย์อีกปีนึง ปีหน้าผมถึงจะได้สอบ ก็คงได้อยู่กับพวกรุ่นน้องเพิ่มอีก ได้เพื่อนเพิ่มอีก ก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วย
สวัสดีทุกคน ในฐานะที่เป็นเด็กใหม่ บอกเลย มาอยู่ที่เนี่ยเถื่อนขึ้นเยอะเลย มันแบบว่า มันมีทุกอย่าง คืออะไรที่ไม่ค่อยเจอหรือไม่เคยเจอหรืออะไรเงี้ย ก็ได้เจอ อยากบอกว่าเนี่ย ไม่เคยเห็นที่เรียนที่ไหนอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เลย คือที่เนี่ย คือ <tsk> ไงดีวะ มันไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ มันเหมือนว่าเราเรียนกันเป็นครอบครัว มันมีทุกอย่าง คนทุกคนอ่ะ เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งเพื่อน มันอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาสั้นๆ คือเพิ่งเข้ามาไม่นาน ก็นับได้ก็เดือนนิดๆมั้ง ก็สัมผัสถึงอะไรหลายๆอย่างนะ ในตัวของแต่ละคนว่ามันเป็นยังไง ทุกคนก็ ดีนะ ดีหมดอะ ไม่ว่าคือมันไม่อยากจะไปมีอคติกับใครหรืออะไรอย่างนี้ มันเหมือนมันรักกันโดยที่ มันไม่ต้องทำความรู้จักกันมาก่อน มันไม่ใช่ว่ามันผูกพันด้วยนะ แต่มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้แหละ คือมันแบบ พอมาอยู่อะ จากแรกๆ คือจริงๆแล้วไม่ใช่คนเรียบร้อยเลย เป็นคน บ้าบอคอแตกมาก แต่เนื่องจาก สำรวมนิดนึง ไม่รู้จักใคร นิ่งๆไว้ก่อน คือจะเป็นปกติจะเป็นคนที่ ชอบสำรวจ ชอบสังเกต จะมองว่าคนนี้เป็นไง อะไรเป็นไง ก็จะรู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ อย่าทำงี้นะ เขาก็จะ ค่อยๆแสดงตัวตนออกมาเรื่อยๆ ก็เนี่ยเห็นทุกวันนี้แหละ อีเรื่องปล่อยมุกเนี่ย ปงแล้ว ก็ ขอบคุณ ทุกคนเลย อาจารย์ด้วย ที่คอยดูแลกันมาตลอด คอยห่วงใย คือเข้ามาแล้วบางคน ที่อื่นอะเจอแต่เด็กหยิ่งๆ แต่พอมาอยู่ที่นี่นะ ไม่มีเลย มันเลยรู้สึกเหมือนโลกมันเปิดมากขึ้น เวลามันเจอคนแบบเนี้ย มันไม่ปิดกั้นว่าเราจะเข้ากับใครได้หรือเข้ากับใครไม่ได้ มันเข้าได้ ทุกคนเลย มันก็เปรียบเหมือน ก๋วยเตี๋ยวนะบางทีอะ มันมีน้ำใช่ไหม มีเรื่องราว มีอะไรมากมาย บางคนก็เป็นพริก คนก็เป็นน้ำตาล เป็นน้ำปลา เพิ่มใส่เพิ่มใส่ ไม่ก็ กลมกล่อม อร่อย จบ นั่นแหละ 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 ก็ หมดแล้ว รักทุกคน บ๊ายบาย
ก็สวัสดีทุกคน ค่าย Friend Art 9รอบ2ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ป่วยไหม ไม่รู้จะพูดอะไรวะ ก็ คือว่า ก็รู้สึกดีอะนะ มันเหมือนแบบได้กลับมาค่ายรอบแรกอีกครั้งหนึ่ง ก็โอเคนะ เพื่อนๆ มันก็กวนตีนดีอะ <laughs> ก็เข้ากันได้ดี ก็ จะจบค่ายแล้ว ก็ ต้องขอบคุณแหละ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่แบบ กูเป็นเพื่อนใหม่ กูนิสัยเถื่อน นิสัยถ่อยยังไงก็ยังแบบ ยังคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่ายรอบนี้ไหนๆก็เปิดใจแล้วเนาะ ก็พูดไปเลยละกันว่าแบบ ก็มีหลายๆเรื่องที่ทำให้แบบไม่พอใจ กับสำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน แต่ก็เข้าใจแหละว่าแบบคนเรามันก็ไม่พอใจกันได้ปะวะ ก็มีหลายคนไม่พอใจในตัวกู กูก็ มีบ้างไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีก็ มันแบบเฮียมันเริ่มไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็เพื่อนกันอยู่ดี ก็เลยขี้เกียจคิดอะไรมาก แล้วก็ขอบคุณคุณตั้ม ขอบคุณ ที่แบบสอนที่แบบเป็นห่วง ลูกศิษย์คนนี้นะแบบ ทั้งๆที่ ทำตัวเหี้ยๆบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังแบบเป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณ แล้วก็ที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เปิดค่ายมาก็คงจะเป็นประทับใจตอนย้ายบ้านอะ คือแบบแม่งเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยนะเว้ย เหนื่อย แต่ มันโอเคอะ มันรู้ มันเห็นทุกอย่างว่าใครเป็นยังไง อะไรยังไง มันช่วยกัน ที่สำคัญคือแบบ มันโอเคอะ ก็เลย อยากจะบอกว่ารักทุกคน เจอกันนอกค่ายหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ทักกันได้คุยกันได้ ส่วนคนที่แบบ ยังไม่เคยเจอโลกภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่เคยเผชิญชีวิตที่มันลำบากหรืออะไรแล้วแต่ก็โตแล้ว มันก็ต้องประสบไปเยอะ อย่าคิดว่าแบบโลกมันสดใสทุกอย่างอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะมีอะไรก็ติดต่อได้ตลอดแนทก็ยังเป็นแนทคนเดิมนมใหญ่ๆคนเดิม โอเคบ๊ายบาย
ถ่ายยังวะเนี่ย ตื่นเต้น แป๊บแป๊บตื่นเต้น ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันนะ อยู่ที่นี่มาก็ มีความสุข สนุกดี เจอเพื่อน หลากหลาย ก็มีช่วยเหลือกันบ้าง อะไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ การทำงานไปด้วย ก็ผมอาจจะทำตัวแบบ แย่ไปบ้าง ก้าวร้าวไปบ้างก็ขอโทษด้วย แล้วกัน ส่วนเจน รักนะ
สวัสดีครับ ก็ การที่ได้มาที่นี่เป็นการที่บังเอิญ ที่ได้มาที่เจอ Friend Art ตอนนั้น คืออยากเรียนศิลปะ ก็เลยชวนเพื่อนมา คืออยากมาคนเดียวแต่ไม่กล้า ก็เลยเอาพวกมัน4คนมาด้วย คือมันเป็นเพื่อนที่โรงเรียนอยู่แล้ว คืออยากจะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครูตั้ม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ ให้ความรู้ ให้อะไรใหม่ๆกับ มุมมองศิลปะ คือ เคยคิดว่าตัวเองเก่งครับ อยู่โรงเรียน แต่ เมื่อมาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยมาก แต่ก็ยังด้อยไม่สุดนะครับ การเรียนศิลปะทำให้ เห็นโลกใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ สนุกครับ สนุกที่ได้อยู่ที่นี่ ก็ อยากฝากถึงเพื่อนๆทุกคน ฝากถึงแนท ฝากถึงเปอร์ด้วย อยากให้เรียนในคณะที่ตัวเองชอบและรัก นะ ขอให้ ติดกันทุกคน รวมถึงผมด้วย ร้อนครับที่นี่ แต่ทนได้ อัน อยากเล่นกีตาร์ให้ฟังนะ แต่เวลามันจะหมดละ วันนี้เป็นค่ายวันสุดท้าย โดนไปหนักนะตอนเย็น อยากบอกเพื่อนๆว่ารักเพื่อนๆทุกคนครับ
สวัสดี ค่ายรอบสองแล้วที่มาพูดครั้งนี้ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ ก็พูดไปหมดแล้ว ค่ายรอบสองนี้ก็มีเพื่อนใหม่เข้ามา ก็ถือว่าสนิทกันดี สนิทกันเร็วมากเลย เจอกันไม่กี่เดือนเอง กับเฉพาะบางคนนะ ก็คุยด้วยเยอะ หน่อย เรื่องที่พูด เขาบอกให้พูดแต่เรื่องดีๆอะเนาะ ก็ รู้สึกสนุก กับเพื่อนใหม่นะ ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็ ขอให้ ได้ที่เรียนดีๆ ถ้าพบกันก็อย่าลืมทักกันบ้างนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันถึงหลายๆคน แล้วก็อาจจะเฉพาะใครบางคนด้วยก็ได้ อะไรที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ ก็ทำให้มันดีขึ้น แต่อะไรที่ไม่ดีแล้วรู้ตัวว่ามันไม่ดีอ่ะ ก็เปลี่ยนตัวเองบ้างนะ เราก็รู้ตัวแหละว่าเราก็มีไม่ดี แต่ว่าเราก็จะพยายามเปลี่ยนตัวเองอยู่ เราพูดมาก เราขี้บ่น เราก็พยายามไม่พูด แต่กับบางคนเราไม่พูดไปเลย ไม่ได้บอกเขาว่าเขาทำอะไร ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเองได้ไหมอะนะ เราก็ไม่ยุ่งกับเขาแล้ว หวังว่าคนอื่นจะบอกเขาแทน ก็ห่วง แต่ไม่ขอยุ่งด้วยแล้ว แค่นั้นแหละ ยินดีด้วยนะจ๊ะ